Infinix Hot 10s สมาร์ทโฟนระดับราคาเริ่มต้นสำหรับชาวเกมเมอร์ ผมใช้คำนี้ได้ไหม เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับ กับ 10 เกมดัง ซึ่งก่อนที่เราจะไปดูเรื่องของการเล่นเกมเนี่ย ผมขออนุญาตเล่าข้อมูลพื้นฐานทั้งหมดของตัวนี้ให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จักกับมันเป็นอย่างดีแล้วบางคนซื้อไปใช้แล้วด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าตัวนี้เปิดวางจำหน่ายมาสักพักใหญ่ ๆ แล้วนะครับในราคาเริ่มต้น 4,199 บาทเท่านั้นสำหรับตัวท็อปก็ 4,999 บาทนะครับก็จะแตกต่างกันในเรื่องของแรมกับหน่วยความจำนะครับแต่ว่าเมื่อกี้ก่อนที่ผมจะมาอัดรีวิวเนี่ยตัวท็อปแรม 6 GB หน่วยความจำ 128 GB เนี่ยจากราคาปกติ 4,999 บาท ผมเช็คใน Lazada ราคาตอนนี้เหลืออยู่ 4,399 บาทเท่านั้น ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นโปรโมชั่นเทศกาล 7.7 อะไรแบบนี้หรือเปล่า แต่ถ้าคุณกำลังตัดสินใจซื้ออยู่รีบเลยนะครับผมหวังว่าวิดีโอนี้น่าจะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ไม่มากก็น้อยนะครับโอเค มาเริ่มกันที่ข้อมูลพื้นฐานทั้งหมดครับ เริ่มจากหน่วยประมวลผล ตัวนี้ใช้เป็น MediaTek Helio G85 นะครับก็เป็นชิปเซ็ต gaming ที่ค่อนข้างแรงเลยนะครับอาจจะเป็นรองแค่ Helio G90T ส่วน Helio G90 ผมว่าใกล้เคียงกันมาก ๆ จนแทบจะแยกไม่ออกเลยนะครับ เอาเป็นว่าผมเช็คคะแนน benchmark มาให้ดูดีกว่านะครับ ทั้ง AnTuTu Geekbench 5 3D Mark ผมเช็คมาให้หมดแล้วนะครับ ใครชื่นชอบเรื่องของคะแนนก็ดูเอาไว้รู้ไว้ใช่ว่าแล้วกันนะครับ ส่วนตัวแล้วผมไม่ได้ซีเรียสอะไรราคาแค่นี้ ขอแค่ใช้งานทั่วไปลื่นก็เพียงพอแล้ว แรมตัวนี้ให้มา 2 ขนาดครับ4 GB กับ6 GB ซึ่งการใช้งานทั่วไปแบบ 2 หน้าจอ ตัวนี้ใช้งานได้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณซื้อตัวแรม6 GB ไปเนี่ยใช้งาน 2 จอได้แบบชิลๆสบายๆ แรมเหลือใช้เลยหน่วยความจำตัวนี้ก็มี 2 ขนาดครับ ตัวเริ่มต้น 64 GB ตัวท็อป 128 GB เป็นหน่วยความจำความเร็วมาตรฐาน eMMC 5.1 ก็เป็นความเร็วมาตรฐานทั่วๆไปเลยนะครับ ถ้าคุณอยากจะได้ UFS 2.1 Infinix ก็มีขายนะครับ ก็ขยับราคาขึ้นไปอีกนิดหนึ่งแล้วกันเนาะ แล้วตัวนี้สามารถเพิ่มหน่วยความจำได้ด้วยนะครับ เพราะว่าถาดซิมเป็นแบบ Triple Slot ใส่ 4G ได้เลย 2 ซิมนะครับ แล้วก็ใส่ Micro SD card พร้อมกันได้เลยโดยที่ไม่ต้องแย่งกันเนาะ แบตเตอรี่ครับ ตัวนี้ให้มา 6,000 มิลลิแอมป์อแบตอึดมากๆ การันตีได้เลยครับ ใช้งานทั่วไป 2 วันสบายๆ ถ้าใช้งานการเล่นเกมล่ะ ผมมีทดสอบด้วยนะครับ ใครอยากดูลัดไปดูก่อนได้เลยนะครับ แต่ผมการันตีเลยว่ามันอึดจริง ๆ ครับ ส่วนเรื่องของการชาร์จเนี่ย ตัวนี้ให้อะแดปเตอร์ 10 วัตต์มาเลยในกล่อง แล้วตัวนี้ก็รองรับการจ่ายไฟสูงสุดที่ 10 วัตต์ด้วยเช่นกันนะครับ และพอร์ตชาร์จตัวนี้เป็นแบบ Micro USB นะครับ ราคาเริ่มต้นผมก็เข้าใจได้นะ ถ้าเป็น Micro USB แต่ถ้าเกิดว่าเป็น USB Type C เนี่ย มันจะว้าวกว่านี้สำหรับผมนะครับ ในส่วนของหน้าจอตัวนี้ให้ขนาดใหญ่มาเลยครับ 6.82 นิ้วบนความละเอียด HD+ ถามว่าหน้าจอแตกหยาบขนาดนั้นไหม ถ้าไม่ได้ซีเรียสก็ไม่มีปัญหา คือมันก็ใช้งานเล่น Facebook อ่านข้อความอ่านตัวหนังสือบนเว็บไซต์อะไรอย่างนี้ ก็ใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณซีเรียสมาก อาจจะเห็นได้ว่ามันไม่ได้คมชัดขนาดนั้น ส่วนเรื่องของการดูคอนเทนต์บน YouTube คุณดูได้ความละเอียดสูงสุดที่ 2K 60 frame rate นะครับ ก็สามารถเปิดใช้งานดูได้เลย ส่วน Netflix ครับ ตัวนี้สามารถดูได้ที่ความละเอียด Standard Definition นะครับ หรือว่า SD นะ เพราะว่า YY Security Level ยังอยู่ที่ L3 นะครับ ส่วน Disney Plus เนี่ย ผมไม่รู้เช็คยังไงอะแต่ว่าดูแล้วไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ <laughs> เอาเป็นว่าเรื่องของการดูคอนเทนต์เนี่ย ก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับ ด้วยความที่ Panel เป็น Panel IPS LCD ถ้าคุณเปิดแสงสว่างหน้าจอสุดใช้งานในอาคารอะไรแบบนี้เนี่ย ก็โอเค สีสันหน้าจอค่อนข้างสวย แต่ถ้าคุณใช้งานแบบในที่แสงน้อยๆ เปิดแสงสว่างหน้าจอต่ำๆ ผมว่ามันยังไม่ผ่านนะครับ สีดำมันไม่ดำสนิทอยู่แล้ว มันออกเทาๆ ฝ้าๆ นะครับ แล้วตัวนี้มีปัญหานิดนึงคือ เวลาใช้งานแสงสว่างหน้าจอประมาณสัก 40% ถึง 80% เนี่ย มันจะไม่ค่อยสว่างนะครับ คุณต้องเปิดแสงสว่างหน้าจอสุดเลย มันถึงจะสว่างนะครับ ลงมา 90% 80% เนี่ย จอมันมืดกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ อันนี้ก็เป็น pain point หนึ่งที่ผมเนี่ยอยากจะเล่าให้ฟัง แต่ว่าหน้าจอตัวนี้มันมีจุดเด่นมากๆ ในเรื่องของอัตราการ refresh rate หน้าจอนะครับที่ให้มาสูงถึง 90 Hz ในราคาแค่ 4,000 กว่าบาทเท่านั้น ได้จอ 90 Hz คุ้มยิ่งกว่าคุ้มแล้วนะครับ ค่า Sample Touch ให้มา 180 Hz ด้วยตัวนี้หน้าจอ Touch Screen ค่อนข้างดีเลยถ้าเทียบกับใน rate ราคาเดียวกัน แล้วก็ในส่วนของระบบปฏิบัติการตัวนี้รันอยู่บน Android 11 แล้วนะครับ ก็ถือว่าล่าสุดแล้วนะ แล้วก็ครอบทับด้วย XOS เวอร์ชัน7.6 นะครับ เรื่องของซอฟต์แวร์ Infinix ก็อัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ แต่ไม่แน่ใจนะว่าจะได้รับอัปเดต Android หรือเปล่า แต่ว่า XOS ตัวนี้ก็มีอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับจากที่ผมใช้งานมาเนาะ แล้วก็ในส่วนของกล้องครับ ตัวนี้ให้กล้องหลังมา 2 ตัวความละเอียดกล้องหลัก 48 ล้านพิกเซล บวกกล้อง Depth Camera 2 ล้านพิกเซล เอาไว้วัดหน้าชัดหลังเบลอนะครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซล ซึ่งในวิดีโอนี้ผมอาจจะไม่ได้มารีวิวเรื่องของกล้องมากนัก แต่ว่าก็มีภาพตัวอย่างมาให้ดูเล็กๆ น้อยๆด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพตัวอย่างกัน ก่อนที่เราจะไปพูดถึงการเล่นเกมกันแบบจัดหนักจัดเต็มครับ ไปดูกันเลย ไป โอเคครับ และนั่นก็คือตัวอย่างภาพถ่ายของ Infinix Hot 10s นะครับ ชอบหรือเปล่าก็ไปตัดสินใจด้วยตัวเองแล้วกันนะครับ โอเค มาถึง main หลักในวิดีโอนี้กันดีกว่านะครับ คือเรื่องของการเล่นเกมครับ ผมทดสอบกับ 10 เกมดัง ในการทดสอบนี้ผมเปิดแสงสว่างหน้าจอ 100% เสียงลำโพง 100%แต่ว่าตัวนี้ลำโพงเดี่ยวนะครับแล้วก็เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่าน Wi-Fi ซึ่งผมลืมเล่าให้ฟังว่าตัวนี้เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ 2 ย่านความถี่นะครับทั้ง 2.4 GHz และ 5 GHz ซึ่งแน่นอนผมเชื่อมต่อ 5 GHz นะครับเพื่อความเร็วแรงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และผมก็ทดสอบในอุณหภูมิห้องทั่วไปนะครับประมาณ 30 องศาประมาณนั้น เริ่มจากแบตเตอรี่ 100% ครับขออนุญาตอ่านโพยแล้วกันเพราะว่าทดสอบเยอะมากๆนะครับเริ่มจากเกมแนว MOBA อย่าง ROV ครับ ตัวนี้ปรับภาพได้สูงสุดที่ 30 frame rate นะครับ ส่วนภาพสูงมาก กราฟิกสูงมาก ปรับยังไม่ได้นะครับ ก็ผมปรับสุดทั้งหมดเข้าไปเล่นเลย ตัวนี้ไม่น่าเชื่อครับว่ามันเล่นได้ลื่นแบบ 30 frame rate ไม่มีร่วงเลยนะครับ 29 30 แทบจะตลอดเวลา ถ้าคุณชินตากับ 30 frame rate เนี่ยผมว่าคุณ happy แน่นอนนะครับ มันเล่นได้เลยแหละ ไม่มีปัญหา touch screen ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ยังไม่ได้ดีเยี่ยมขนาดมือถือราคา 8,000 9,000 ผมว่าใน rate 4,000 ตัวเนี้ย touch ดีไม่แพ้ใครนะครับ เล่นแบบสบายๆเลยไม่มีอาการ frame rate drop ไม่ว่าจะ teamfight ไม่ว่าจะเข้า gank อะไรอย่างนี้คือสบายๆนะครับเวทป่าอะไรเล่นได้หมดเลย ผมเล่นด้วงนี่คือออก skill ครบเซตไม่มีปัญหานะครับ อุณหภูมิขึ้นมาจากอุณหภูมิตั้งต้นประมาณ 3 องศานะครับ เล่นไป 15 นาที แบตเตอรี่ลดไปเพียง 2%อันนี้รวมเลือกตัวละครด้วยนะครับ ลดไป 2%เท่านั้นเองนะ ก็เลยทดสอบอีกสักเกมนึงแล้วกันนะครับ ซึ่งเกมที่ 2 เนี่ย ผมบันทึกวิดีโอหน้าจอด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้สามารถบันทึกวิดีโอหน้าจอได้ความละเอียดสูงสุด HD+ นะครับ อันนี้เล่าให้ฟังเผื่อใคร เอาไปทำคอนเทนต์แล้วมันไม่ใช่ Full HD อันนี้เล่าให้ฟังว่ามันได้แค่ HD+ นะครับ ไม่น่าเชื่อว่ามันก็ลื่นเหมือนเดิมนะครับ คือมันไม่กระตุกเลยทุกคน frame rate ไม่รู้ bug หรือเปล่านะครับ แต่ว่าวิ่งอยู่ 29-30 เฟรมตลอดเวลา เล่นตัวเดิมครับ เล่นด้วงเล่นอะไรอย่างนี้ ลื่นตามาก แต่ติดนิดเดียวครับ ไอตัวบันทึกวิดีโอหน้าจอสีขาวๆเนี่ย มันไม่จางไปนะครับ แล้วมันก็ใหญ่ด้วย มันค่อนข้างรำคาญสายตานะครับ อันนี้แอบบ่นนิดนึง แต่ว่าโดยรวมครับ เล่นได้อย่างลื่นไหล touch screen ก็โอเคนะครับ ยังใช้ได้ดีเหมือนเดิม เล่นไปทั้งหมดประมาณ 35 นาที อุณหภูมิเนี่ยจากเดิมมันอยู่ที่ประมาณ 35 องศานะครับ ขึ้นมาเป็น 42 องศาในบริเวณที่ร้อนที่สุด แต่ว่าโดยรวมผมใส่เคสเล่นเนี่ยก็จับถือได้อย่างสบายๆนะครับ แบตเตอรี่ลดไปอีก 5% สำหรับการบันทึกวิดีโอหน้าจอ โดยรวมเนี่ย ROV เต็ม 10 คะแนน ผมให้ 9 เต็ม 10 เลยนะครับ หักไปนิดเดียวในเรื่องของ touch screen ที่เอาจริงมันก็ดีแล้วนะครับ แต่ว่าแอบคาดหวังในแง่ของ 60 frame rate ซะมากกว่าที่อยากได้อะแต่ราคาแค่นี้ก็เข้าใจได้ เอางี้เอา 10 10 ไปเลยแล้วกันเต็ม 10 คะแนน <laughs> เอาเป็นว่า ROV ผมให้ 10 นะครับ คือเอาจริงราคาแค่นี้มันได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเยี่ยมยอดแล้วนะครับ ถัดไปครับยังเป็นเกมแนว MOBA อยู่นะครับ แนวนี้ผมถนัดมากกับ LOL Wild Rift นะครับ เกมนี้ คุณปรับภาพสุดได้ทั้งหมดนะครับ แต่ถึงแม้ว่าจอจะเป็น 90 Hz แต่คุณยังปรับ frame rate ได้แค่ 60 fps เท่านั้นนะครับ แต่ผมปรับสุดไปทั้งหมดเลยนะครับ ลืมพูดถึงโหมดฟีเจอร์เกมนิดนึงนะครับ ตัวนี้มีโหมดเกมมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งฟีเจอร์ต่างๆ ก็ปกตินะครับ อย่างเช่นการเปิดหน้าจอที่ 2 ขึ้นมาก็เป็น Google Chrome SMS อะไรแบบนี้ สามารถเปิดไปเล่นไปได้นะครับ หรือว่าจะเป็นการปรับปุ่มให้ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยกลายเป็น trigger นะครับ เป็นปุ่มบวกลบ สมมติเล่นเกมแนวยิงก็สามารถใช้ได้แต่ผมไม่เคยใช้เลยเพราะว่ามันกดยากนะครับ แล้วก็ฟีเจอร์อื่นๆอย่างเช่นล็อกหน้าจอระหว่างเล่น แล้วก็พวกแบบแคปหน้าจอบันทึกวิดีโอหน้าจออะไรแบบนี้นะครับ ก็ปกติทั่วๆไป อันนี้ก็เป็นโหมดเกมที่มีมาให้นะครับ โอเค กลับมาที่เกม LOL กันต่อนะครับ ผมเข้าไปเล่นแล้วปรับกราฟิกสุดทั้งหมดไม่น่าเชื่อครับ frame rate แทบไม่ร่วงเลยจาก 60 เฟรม แทบทั้งเกมอ่ะคือแบบเฮ้ย จริงปะเนี่ย นี่มือถือราคา 4,000 นะเว้ย เล่น LOL ได้แบบลื่นๆเลยครับ frame rate ไม่ร่วงเลย teamfight ผมเล่นเซตเนี่ย ผมก็ปาดาวกระจายไปมานั่นนู่นนี่เฮ้ยไม่ร่วงเลยครับ frame rate นิ่งมากผมตกใจมากไม่รู้ว่ามัน bug หรือเปล่านะ แต่ว่าโดยรวมแล้วเล่นได้แบบลื่นๆเลยครับ สุดจัดเลยแล้วอุณหภูมิตัวเครื่องรวมๆเนี่ยเฉลี่ยแล้วประมาณ 40 องศานะครับบริเวณที่ร้อนที่สุดเนี่ยอยู่ประมาณ 45-46 องศาเท่านั้นเองนะ ซึ่งบริเวณนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้จับถือด้วยนะครับอยู่บริเวณกล้องหลัง ผมมองว่าไม่ได้กระทบอะไรต่อการเล่นเกมมากนัก เล่นไปจนครบ 1 ชั่วโมงนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 87%ภาพรวมเกมนี้นะครับผมให้ 10 เต็ม 10 ไม่หักจริงๆ อยากจะให้ 15 เต็ม 10 ด้วยนะครับเพราะว่ามันปรับ 60 frame rate ได้ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวจะหาว่าอวยจะเกินไปแต่เอาจริงครับ ลื่นจริง และถัดมาครับกับเกม Marvel Super War เกมนี้ก็ MOBA เหมือนกันนะครับ ปรับสุดได้ทั้งหมด 60 frame rate เลยนะครับ สงสัยมีแค่ rov มั้งเนี่ยที่ปรับ 60 frame rate ไม่ได้นะครับ เกมนี้ดูแล้วจะยากเกินไปสำหรับสมาร์ทโฟนเครื่องนี้สักนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมลองไปดูย้อนหลังแล้วเนี่ย โอ้โห frame rate มันร่วงลงไปเหลือประมาณสัก 25-40 เฟรมนะครับ เวลา teamfight เนี่ย บางจังหวะดูกระตุกดู lag ไปเลยนะครับ อาจจะมีแกว่งๆบ้างแต่นี่คือการปรับสุดทั้งหมด ถ้าเกิดว่าคุณปรับต่ำกว่านี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเล่นได้ 50 เฟรม 60 เฟรมได้ค่อนข้างสบายๆนะครับ เพราะว่าปรับสุดเนี่ยมันไม่ไหวอะ Marvel Super War Effect แม่งอลังการมากเลยนะครับ ผมเล่นไปประมาณ 25 นาทีนะ แบตเตอรี่ก็เหลืออยู่ 79%นะครับ ซึ่งภาพรวมในเกมเนี้ยผมว่าอาจจะยังสู้ LOL ไม่ได้นะครับในเรื่องของความลื่นไหลของ frame rate การ touch screen ด้วยความที่มัน lag ๆกันเนาะ ถ้าเต็ม 10 คะแนนนะครับสำหรับการปรับภาพสุดผมให้สัก 6.5 คะแนน <laughs> หักไปเยอะเลยนะครับ แต่คุณก็คงจะเห็นภาพแล้วว่ามันเล่นได้ค่อนข้างยากนะครับ frame rate มันร่วงจริงๆ แต่ถ้าเกิดว่าคุณปรับต่ำกว่านี้ ผมให้ 8.5 เลย ถือว่าเล่นได้ดีพอสมควรเลย แล้วมาต่อกันที่เกมแนว FPS กันบ้างดีกว่านะครับกับ pubg ตัวนี้ปรับภาพได้สูงสุดที่ HD และก็ frame rate สูง ซึ่งแน่นอนครับ ผมไม่เล่น ผมจะเล่นภาพสมดุลและ frame rate Ultra แต่จะว่าไปแล้วมือถือราคาหลักหมื่นบางตัวเนี่ยก็ปรับได้เท่านี้นะครับตัวนี้ 4,000 กว่าบาทปรับได้เท่ากันเลย setting เดียวกันเลยอ่ะโอ้ แล้วเราจะเสียตังค์ซื้อหลักหมื่นทำไมวะเนี่ยซื้อแค่ 4-5,000 ก็เล่นได้แล้ว ความรู้สึกในการเล่นเนี่ยผมว่ามันใกล้เคียงกับมือถือราคาหลักหมื่นเลยนะครับในเรื่องของ frame rate นะวิ่งอยู่แถว 30-40 เฟรมนั่นแหละครับ frame rate จัดการได้ดีแต่ว่า feeling ด้านอื่นๆครับอย่างเช่นการ touch screen มันอาจจะยังรู้สึกว่าหน่วงนิดนึงนะครับแต่ลากไปลากมามันพอได้นะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับมือถือราคาแพงกว่านี้ อาจจะยังเทียบไม่ติดนะครับแล้วก็เรื่องของ gyroscope ที่หน่วงแบบโคตรหน่วงนะครับคือผมใช้คำว่าหน่วงเลยอ่ะมันใช้งานไม่ได้นะครับปิดไปเถอะนะครับเป็นภาระลูกหลานนะผมว่าเล่นแบบ touch screen ธรรมดาโอเคนะครับแล้วก็เรื่องของ feeling การฟังเสียงอย่างเช่นลำโพงตัวนี้ลำโพงเดี่ยวมันอาจจะไม่ได้คาดหวังผลในเรื่องของแบบมิติมากนักก็ฟังได้แค่ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลมันก็จะเบามันก็จะดังแค่นั้นเลยแนะนำครับว่าให้คุณใส่หูฟังดีที่สุดนะครับอุณหภูมิตัวเครื่องตัวนี้เล่นแบบต่อเนื่องเลยนะครับ40 นาทีอุณหภูมิใกล้เคียงกับ LOL เลยนะครับอยู่ที่ประมาณ 44-45 องศานะเฉลี่ยทั้งเครื่องก็ประมาณ 40 องศานะครับแต่ใส่เคสก็จับถือได้สบายๆเล่นรวมกันทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นแบบต่อเนื่องนะครับประมาณ 2 ชั่วโมงแบตเตอรี่เหลืออยู่ 67% ถ้าให้คะแนนเต็ม 10 ผมให้ pubg นะประมาณ 8.5 หักไปในเรื่องของ gyro sensor ที่มันหน่วงแต่ผมเข้าใจได้อะราคาแค่นี้มันก็ต้องมีข้อเสียบ้างแล้วก็ไม่มีอะไรจะหักแล้วนะครับเพราะว่าราคานี้คุณปรับ Ultra ได้มือถือ rate ราคานี้ส่วนใหญ่เนี่ยคุณปรับได้แค่ frame rate กลางเท่านั้นด้วยซ้ำนะครับตัวนี้ล่อไปยัน Ultra ราคาหลักหมื่นนี่สะดุ้งเลยนะครับสำหรับ pubg นะโอเคถัดมาครับมากันที่ Call of Duty เกมนี้ปรับภาพได้ไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ก็รู้สึกว่าจะเยอะกว่าสมาร์ทโฟนใน rate ราคาเดียวกันอยู่นะครับซึ่งอันเนี้ยผมว่าสมราคาเลยนะครับปรับภาพได้ที่กลาง frame rate สูงนะครับก็โอเคแหละลองเข้าไปเล่นดูในโหมดธรรมดานะครับผมว่ามันใช้ได้เลยนะครับการ touch screen หันซ้ายหันขวาแบบนี้เนี่ยราคา 4,000 เล่นได้ขนาดนี้ก็ work แล้วนะครับในการซูมเล็งยิงผมลองเล่น 4 นิ้วไม่มีปัญหานะครับใช้งานได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ frame rate อาจจะดูแล้วอยู่ในเกณฑ์ประมาณ 30 frame rate ถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสมากนักเล่นได้สบายบือสะดือโบนะครับเล่นไปประมาณ 15 นาทีแบตเตอรี่ลดไป 5% ก็รวมๆเหลืออยู่ประมาณ 62% นะครับถ้าให้คะแนนก็คงจะให้ประมาณสัก 8 คะแนน ต่างจาก pubg 0.5 นะครับเพราะว่ามันปรับภาพได้น้อยกว่านิดนึงแต่ว่า Gyro Sensor ก็หน่วงเหมือนเดิมมากันที่เกมระดับ Legend นะครับนี่คือ Free Fire ครับทุกคน <laughs> ผมไม่ได้เล่นนานมากนะครับเกมเทพแห่งยุคปรับภาพสุดได้ทั้งหมดครับ 60 เฟรมปรับได้เปิด Shadow เปิดนั่นนู่นได้หมดนะครับผมปรับสุดทั้งหมดภาพมันเหมือนไม่ใช่ 60 เฟรมอะเหมือนวิ่งอยู่ประมาณสัก 40-50 เฟรมจากการประเมินด้วยสายตานะครับคือมันลื่นไม่สุดแต่ไม่แน่ถ้าเกิดว่าคุณปิด Shadow อาจจะลื่นกว่านี้นะครับคือผมก็ปรับสุดเล่นยาวๆเลยนะครับไม่ได้แก้ไขกราฟิกอะไรก็น่าจะอยู่ในเกณฑ์ 40-50 frame rate นะครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ยด้วยความที่เกมมันก็มี auto เล็งให้นะครับมันก็เล่นง่ายพอสมควรไม่ได้ต้องลากไปลากมาต้อง touch แบบเร็วๆเหมือนกับพวก Call of Duty อะไรแบบนี้นะครับผมว่าเล่นได้นะครับอยู่ในเกณฑ์ที่เล่นได้เลยแหละแต่เกมนี้ผมต้องออกตัวก่อนว่าผมไม่ได้ช่ำชองมากนะครับ คือเล่นหลายตามากๆโดนสอยทุกเกมนะครับคือที่ผมเอามาลงนี่คือผมได้ยิงคนนะแต่ที่ผมไม่ได้มาลงนี่คือผมตายไม่รู้กี่รอบแล้วนะครับรวมๆเล่นไปประมาณ 30 นาทีส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการกระโดดลงจากเครื่องบิน <laughs> แบตเตอรี่เหลืออยู่ 54% นะครับก็ลดลงมา 8% นะครับอ๋อผมลืมบอกไปเกม Free Fire เนี่ยผมเปิดแอร์แล้วนะครับก่อนหน้านี้ Call of Duty LOL PUBG Marvel Super War คือผมปิดแอร์เล่นนะครับก็เล่นในอุณหภูมิห้องปกติพอเป็น Free Fire เนี่ยผมก็เปิดแอร์เล่นแล้วนะครับอุณหภูมิห้องอยู่ที่ประมาณ 25 องศาก็อาจจะไม่ได้ต้องวัดอุณหภูมิกันแล้วเพราะว่าจับถือนี่สบายๆนะครับแล้วก็มาต่อกันที่เกม Cookie Run Kingdom ครับเกมนี้ปรับสุดอยู่แล้วไม่ต้องสืบนะครับผมไม่ปรับ 30 เฟรมอยู่แล้วจากการประเมินด้วยสายตาเนี่ยภาพน่าจะอยู่ราวๆ 20 frame rate นะครับในการจัดผังเมืองต่างๆในการซูมเข้าซูมออกในตัวเมืองเลื่อนไปเลื่อนมานะครับขยับขยายสิ่งปลูกสร้างเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ 20-30 เฟรมนะครับแต่เอาจริงคุณเชื่อไหมมือถือราคาหลักหมื่นที่ผมเพิ่งรีวิวไปย้อนดูแล้วกันในช่องผมเนี่ยสักตัวหนึ่งนะครับเล่นได้ประมาณนี้แย่กว่านี้ด้วยซ้ำนะครับตัวนี้ไม่น่าเชื่อว่าจะลื่นกว่านะครับด้วยความที่มันเป็น MediaTek นะครับไอ้ที่ผมบอกราคาหมื่นกลางๆเนี่ยมันเป็น Snapdragon นะครับอาจจะยังไม่ค่อยถูกกับเกมนี้มากนักในส่วนของการเล่นโหมด Arena เนี่ย frame rate ดีเลยครับอยู่แถวประมาณ 30-40 เฟรมคุณสามารถดู skill ทุกตัวละครได้แบบไม่มีติดขัดนะครับสามารถนำไปประมวลผลได้ว่าเฮ้ย เราจะเอา combo แบบไหนดีนะในการเปิดเกมเอาคุกกี้ผู้กล้าหาญเข้าไปชนดีไหมแล้วไอ้ตัวนี้ stun ต่ออะไรเงี้ยคือคุณสามารถนำไปวิเคราะห์ได้เลยนะครับเพราะว่าภาพไม่มีกระตุกไม่มีค้างใดๆนะครับก็จัดว่าลื่นในการลง dungeon ธรรมดาก็สามารถเล่นได้ตั้งแต่ต้นยันจบ dungeon สามารถกด skill ด้วยมือก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากเล่นแบบ automatic นะมันไม่มีอะไรกระตุกเลยนะครับเล่นได้แบบสบายๆแต่ว่าอยู่ในเกณฑ์ประมาณ 30 frame rate นะครับเต็ม 10 คะแนนเกมนี้ผมให้ 9.5 เลยนะครับเพราะว่ามือถือเรือนหมื่นในฟากฝั่งของ Snapdragon เนี่ยยังเล่นกระตุกกว่าตัวนี้ด้วยซ้ำตัวนี้ราคา 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเองคุณซื้อตัวเริ่มต้นก็ลื่นเหมือนกันนะครับ โหดจัดจริงๆนะเอาเป็นว่าเท่านี้แล้วกันสำหรับ Cookie Run นะผมเข้ามาเช็คให้เฉยๆไม่ได้เล่นอะไรยาวนานมากนักนะครับจากแบตเตอรี่ 54 ก็เหลือประมาณ 51% นะครับซึ่งตอนนี้เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับแบตเตอรี่เหลือครึ่งหนึ่งแล้วมาต่อกันที่ Ragnarok X Next Generation ดีกว่านะครับนี่คือเกมใหม่ที่ผมติดมากๆผมปรับสุดทั้งหมดนะครับ60 frame rate ภาพสูงสุดปรับสุดหมดเลยนะครับซึ่ง frame rate มันน่าจะวิ่งอยู่ประมาณสัก 20-30 เฟรมนะครับอาจจะต่ำกว่านั้นได้มั้งอาจจะสัก 15-20 25 ประมาณนั้นไม่แน่ใจนะครับแต่เกมนี้มันเน้นในการปล่อยบอทนะครับอาจจะไม่แนะนำให้คุณปรับกราฟิกนี้หรือถ้าคุณจำเป็นจะต้องไป guild war นะครับจำเป็นจะต้องเห็นตัวละครจำเป็นจะต้องเห็น skill ฝั่งตรงข้ามผมแนะนำ setting ปรับปานกลางก็ได้นะครับเราเล่น 60 frame rate ลื่นตานะครับน่าจะวิ่งอยู่แถวๆประมาณสัก 40-60 เฟรม แต่ในวิดีโอนี้ผมจะทำการทดสอบปรับภาพสุดทั้งหมด แล้วปล่อยบอทด้วยนะครับ ปล่อยยาวนานสักครึ่งชั่วโมง โดยที่ไม่ดับหน้าจอนะครับ จริงๆแล้วตัวนี้มีฟีเจอร์เล่นแบบล็อกหน้าจอมีมาให้อย่างที่บอกไป แล้วก็ตัวเกมก็มีฟีเจอร์เวลาถ้าคุณปล่อยบอทไปยาวๆ มันจะปรับกราฟิกไปที่โหมดประหยัดพลังงานให้นะครับ แล้วก็ลดแสงสว่างหน้าจอลงให้ด้วยนะ แต่ว่าผมจะเปิดแสงสว่างหน้าจอตลอดเวลาให้มันเล่นอยู่อย่างนั้นนะครับไปครึ่งชั่วโมง แต่พอผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงผมก็ทนไม่ไหวว่ะเอาจริง <laughs> มันกระตุกเกินนะครับ ก็ลองปรับภาพไปที่กลางนะครับ แล้วก็เล่น ซึ่งอุณหภูมิเนี่ยแตกต่างกันเยอะมากนะครับ ระหว่างปรับกราฟิกสุดกับปรับกราฟิกกลางเนี่ยแตกต่างกันประมาณ 3 องศาเลยทีเดียวนะครับ รวมๆแล้วเนี่ยผมเล่นไปประมาณ 40 นาที แบตเตอรี่ลดไป 12% นะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นในกรณีที่คุณเปิดหน้าจอตลอด ซึ่งเกมนี้เอาจริงๆผมเชื่อว่าหลายคนเล่นแบบล็อกหน้าจอกันทุกคนอยู่แล้วนะครับ เน้นปล่อยบอทเนาะ ถ้าเต็ม 10 คะแนนนะ ถ้าคุณปรับสุดผมคงให้แค่ 7.5 คะแนนนะครับ คือมันพอเล่นได้แต่ไม่แนะนำนะครับ แต่ถ้าคุณปรับกลางปรับต่ำเนี่ยผมให้ 10 เลยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเล่นได้อย่างลื่นไหลมากๆนะครับ ถัดมาครับกับเกม Identity V ครับ เกมนี้ไม่ได้เล่นนานมากแล้วทุกคน ผมเข้ามาแล้วโหทุกอย่างเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ ในการปรับ setting กราฟิก มีอะไรเพิ่มเติมมาเยอะเลยนะครับ ผมก็ปรับสุดความคมชัดเอย frame rate การแสดงผลห้องต่างๆ ผมปรับสุดทั้งหมด ลองเข้าไปเล่นในโหมดปกติเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างลื่น แต่ว่ามันจะมีบางจังหวะมันเกิดอาการ lag ๆกระตุกกระตุก อันนี้ผมพูดตรงๆนะคือผมก็งงเหมือนกันครับ คือบางจังหวะไปซ่อมเครื่องเข็มก็ลื่นปื๊ด บางจังหวะก็กระตุกมากครับ แบบ lag เลยผมไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น ลองไปเล่นโหมดใหม่ครับ โหมดวิ่งแข่ง <laughs> สนุกดีนะผมเพิ่งเคยเล่นนะครับ frame rate น่าจะอยู่ราวๆ 30-40 เฟรมนะครับ ยังไม่ smooth ตามากแต่ว่าเล่นได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ในการหันซ้ายหันขวากดกระโดดข้ามรั้วนั่นนู่นนี่ก็เล่นได้ไม่มีปัญหานะครับ ราคาแค่นี้คุณจะเอาแค่ไหนเอาจริง เล่นจนครบ 4 ชั่วโมงนะครับ แบตเตอรี่เหลืออยู่ประมาณ 33% ถ้าเต็ม 10 คะแนนนะครับสำหรับเกม Identity V เนี่ยผมให้ประมาณสัก 7.5 ถึง 8 คะแนนแล้วกันนะครับ คือบางจังหวะมันลื่นบางจังหวะมันกระตุก ถ้าเกิดว่าคุณเจอจังหวะกระตุกในช่วงที่สำคัญจริงๆอ่ะเอ้ยจังหวะสำคัญอ่ะหลบผีเอาไม้ฟาดใส่หน้าผีอะไรเงี้ยมันกระตุกขึ้นมาทำไงนะครับเอาเป็นว่านี่คือในเคสที่ปรับสุดนะครับแต่ถ้าปรับต่ำกว่านี้ ผมเชื่อว่ามันน่าจะลื่นเลยนะครับก็ให้เผื่อไว้ปรับสุดให้ 7.5 ประมาณนั้น และเกมถัดมาเป็น Asphalt 9 ครับ เกมนี้ปรับสุดทั้งหมดอยู่แล้วไม่ต้องสืบทุกคน มันมีแค่2 setting มีค่าเริ่มต้นกับปรับสุดนะครับ เรื่องของ gyroscope เวลาที่คุณจะเล่นแบบโยกโยกไม่ต้องสืบไม่ต้องเล่น <laughs> ปิดไปเลยนะครับมันหน่วงมาก pubg ก็ทำให้คุณเห็นแล้วว่ามันหน่วงจริงๆนะครับเพราะฉะนั้น gyro sensor เราข้ามไปเลยแล้วกันนะครับก็เล่นแบบ touch เอาแล้วกันเนาะในโหมด multiplayer ครับก็เล่นได้ค่อนข้างปกตินะครับแต่ multiplayer มันจะมีอาการกระตุกกระตุกบ่อยกว่าโหมดตะลุยด่านคือโหมดตะลุยด่านมันไม่ต้องเชื่อมต่ออะไรกับใครมั้งมันก็เลยเล่นได้ลื่นกว่านะครับแต่ ถ้าเกิดว่าเจอเอฟเฟกต์เยอะๆจริงๆ อย่างเช่น ชนทะลุกระจกนะครับ กวาดลานพื้น กรวยกระเด็น ร้านค้ากระจาย ชนรถกระจุยอะไรอย่างนี้เนี่ย frame rate มันก็จะร่วงลงไปบ้างนะครับ เหลือสัก 10-15 เฟรมนะครับ อันนี้จากการประเมินด้วยสายตานะ รวมๆก็พอเล่นได้ครับ ไม่ได้เล่นเลย perfect อะไรมากมาย เล่นไปประมาณ 20 นาทีแบบปรับสุดทั้งหมดนั่นแหละครับ รวมๆแล้วผมให้มันพอเล่นได้นะครับ แบตเตอรี่เหลืออยู่ประมาณ 27% นะครับ เต็ม 10 ผมคงให้ประมาณสัก 7 คะแนน 6.5 ประมาณนั้นนะครับ ผมให้ประมาณนั้นแล้วกันถามว่าหักอะไรเยอะแยะก็ 1 gyroscope เพราะว่านี่เป็นเรื่องสำคัญเผื่อบางคนอยากจะเล่นแบบโยกโยกใช่ไหมมันอินกว่าเนาะก็เข้าใจได้นะครับ ตรงนี้มันเล่นไม่ได้เพราะว่า gyro มันหน่วงมาก ก็เลยหักไปเยอะหน่อยส่วนเรื่องของความลื่นไหลนะถ้าคุณปรับกราฟิกค่าเริ่มต้นมันก็เล่นได้ดีกว่าที่คุณเห็นอยู่ในวิดีโอนี้นะครับก็ให้เพิ่มไปสัก 8 คะแนนแล้วกันสำหรับการปรับต่ำนะครับโอเค แล้วก็มาปิดท้ายครับ นี่เป็นเกมสุดท้ายแล้วกับเกมระดับตำนานนะครับ นี่คือ Speed Drifter <laughs> คิดถึงจังเลยครับทุกคนเกมนี้ผมไม่ได้เล่นนานมากนะครับ กลับเข้ามาเล่นแล้วแน่นอนปรับสุดทุกอย่างเหมือนเคยนะครับ ก็ลื่นไหลตามคาดแต่ไม่ smooth แบบที่คิด คือลื่นไหลตามคาดหมายความว่าไม่มีอาการกระตุกใด ๆ นะครับ เล่นได้ไม่มีปัญหาเลย จะกด drift จะกดปลดกด boost นั่นนู่นนี่ไม่มีปัญหานะครับ frame rate น่าจะอยู่แถวๆประมาณ 40-50 เฟรม อันเนี้ยไม่ได้ smooth อย่างที่คิดนะครับ แต่ว่าโดยรวมคือเล่นได้เลยอ่ะคุณสามารถเป็น pro player เกมนี้ได้นะครับ เพราะว่ามันเล่นได้จริง ๆ นะ แต่แค่มันอาจจะไม่ได้ smooth ตาเนียนตาแบบที่ว่าจอ 90 เฮิร์ตซ์อะไรอย่างเงี้ยมันดูแล้วทำงานไม่เต็มที่นะครับ แต่ถามว่าเล่นได้ไหมมันเล่นได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาใดๆเนาะเต็ม 10 คะแนนนะครับสำหรับ Speed Drifter นะ คือเกมมันก็ไม่ได้มีอะไรมาก มันก็ touch touch กด speed กด drift กด boost อะไรเงี้ยลากเป็น C W W W C W อะไรเงี้ยมันไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะครับ รวมๆเต็ม 10 ผมให้สัก 9 คะแนนนะครับ ก็ถือว่าเล่นได้ดีเลยนะครับ เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ผมเล่นเกมไปทั้งหมดเนี่ย 11 เกมเลยนี่นานะครับ รวม Speed Drifter แถมไปให้ด้วยนะครับ 11 เกมเลยนะ แล้วย้ำอีกหนึ่งทีนะครับว่าผมปรับสุดทั้งหมดนะครับทุกเกมเลยแล้ว แสงสว่างหน้าจอ 100%เสียงลำโพงอีก 100%การเชื่อมต่อบน Wi-Fi 5 GHz นะครับ เล่นไปทั้งหมด 4 ชั่วโมง 44 นาที แบตเตอรี่เหลืออยู่ 20%ยังเหลืออีกตั้ง 20%โคตรเยอะนะครับ คือ 20%เนี่ยคุณสามารถใช้งานทั่วไปได้อีกประมาณสัก 3 ชั่วโมงได้แบบชิลๆเลยสำหรับการดู YouTube การเล่น Facebook อะไรเงี้ย 20%คือผมใช้นะโอ้โห ยาวนานจริงๆนะครับ คือแบตอึดมากๆเลยนะครับ เอาเป็นว่านี่คือการทดสอบการเล่นเกมที่เป็น main หลักของวิดีโอนี้เลย แต่บางคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย ลงเกมตั้ง 11 เกม หน่วยความจำเหลือเท่าไหร่ ตัวที่ผมใช้อยู่เนี่ยเป็นตัว 128 GB นะครับ ผมจะเปิดให้ดูใน part ของหน่วยความจำนี่ หน่วยความจำของผมเนี่ยเพิ่งใช้งานไปแค่ 60%เท่านั้นเองนะครับ ยังเหลือพื้นที่ใช้งานตั้ง 50 กิกะไบต์ เป็นไงครับ ผมแนะนำเลยครับ ย้ำอีกหนึ่งทีว่า Lazada นะครับ ไม่รู้ว่าแพลตฟอร์มอื่นเขาลดราคาอะไรยังไง แต่ผมเปิดเจอใน Lazada ก็ฝากประชาสัมพันธ์ให้เขานิดนึงแล้วกันนะครับ 4,399 บาท ราคานี้ทุกเกมที่ผมเล่นมาเล่นได้ลื่นเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าราคาแค่นี้ เดี๋ยวนี้เล่นได้แบบนี้แล้วนะครับ ก็ถือว่าเยี่ยมยอดเต็ม 10 คะแนน overall นะ ทุกเกมเลยนะ ผมให้สัก 8.5 ถึง 9 คะแนนได้เลยนะครับ คือค่อนข้างเยี่ยมยอดน่าประทับใจมาก ๆ นะครับสำหรับ Infinix Hot 10s ตัวนี้นะครับ ใครที่กำลังตัดสินใจอยู่เป็นสายเกมเมอร์ แค่คุณซื้อมาปล่อยบอท Ragnarok X Next Generation เนี่ย ก็คุ้มแล้วนะครับ ปล่อยบอทจนพังไปเลยก็ได้นะครับ ยังไงก็คุ้ม เพราะว่าไม่รู้ดิมันเล่นในทุกเกมอะที่ผมเล่นมาไม่มีเกมไหนเล่นไม่ได้ จริง ๆ มันคุ้มตั้งแต่ LOL ปรับ 60 frame rate เล่นได้ลื่น ๆ แล้ว PUBG Ultra เล่นได้ลื่นๆ เนี่ยแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะครับ Call of Duty เล่นได้ลื่นๆ แค่นี้มันคุ้มแล้วนะครับเอาเป็นว่าสุดท้ายนี่ครับ คุณจะซื้อหรือไม่ซื้อเรื่องของคุณตัดสินใจด้วยตัวเอง หรือว่าถ้าใครซื้อมาใช้แล้วนะครับ ก็คอมเมนต์พูดคุยประสบการณ์ที่เจอกันหน่อยนะครับว่าคุณชอบอะไรมันหรือว่าคุณไม่ชอบอะไรมัน เผื่อให้คนที่มาดูวิดีโอนี้ย้อนหลังเนี่ยจะได้เอาไปประกอบการตัดสินใจซื้อได้นะครับสุดท้ายนี้ครับใครที่ชื่นชอบวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแจ้งเตือน กดอะไรก็ได้แล้วแต่จะกดนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเลยแล้วกัน เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับสำหรับวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนครับทุกคน บ๊ายบายครับผม